ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้า วันที่ 31 ครับ พามาชม วัว ชาโลเล่เลือดสูงครับ น้องไอ ครับน้องไอน้องไอ นี่ครับ โครงสร้างมาเต็มเลยครับ เครื่องชมพู่ครับ เป็นชาโลเล่เลือดสูง นะครับ ของทางฟาร์มโคขุน บ้านนางเลิศนะครับปีชยาฟาร์ม นี่ครับ สวยๆครับ อีกหนึ่งโคมครับสวยๆ โอ้โหครับนะครับ คึกคัก ได้ออกมาอาบแดดตอนเช้าๆอากาศเย็นๆ กำลังคึก กล้ามเนื้อมาเต็มเลยครับตัวนี้ครับ เป็น ลูกสาวนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ แม่พันธุ์กับโครงสร้างใหญ่ๆลูกออกมาโอ้เต็มเลยครับกล้ามเนื้อ สวยครับ เครื่องชมพู่ อนาคตแม่บอก แม่บอก อาจที่เป็นแม่บอกที่สวยไง โครงสร้างดีเนื้อดีนะครับ กล้ามเนื้อมาเต็มเลย เครื่องชมพู่ สวยๆเลยครับ ใครสนใจก็แวะมาชมเลยนะครับ ที่ฟาร์มบ้านนางเลิศนะครับตำบลภูมิเจียอำเภอนาแกนะครับ จังหวัดนครพนม ออกมาปล่อย เล่มหญ้าเล่มเฟือง ก็ได้เดินในยางนะครับ ผม นี่ครับ โอ้งามอีหลีครับตัวนี้ครับ ผมยอมรับไว้สวยอีหลีครับ ใจลูกสวยอีหลี นะครับ ฝากอีกหนึ่งคมครับ งัวสวยๆใจลูกงามๆ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ